สวัสดี จุงกะแมวบองประโอน គ្រប់គ្រប់គ្នា สวัสดีทักทายนะคะ วันนี้นะคะ พามาเที่ยวเอสโตเนียจ้านะคะ เป็นคุกเก่านะคะ ของที่ประเทศเอสโตเนียนะคะ ก็คือ Rummu นั่นเองนะคะ เรานะคะไปหาข้อมูลจาก TikTok นะคะ ก่อนที่เราจะไปเอสโตเนียนะคะ เราก็ไป search หาว่าที่เอสโตเนียมีที่ไหนน่าเที่ยวบ้างนะคะ เราก็เลยไปเจอที่ตรงนี้นะคะ เป็น Rummu นะคะ ก็จะเป็นคุกเก่านะคะ แล้วก็จะมีข้างๆนะเป็นทะเลเป็นชายหาดอะไรนี้นะคะ ก็ค่าเข้านะคะก็ 10 ยูโรนะคะ ก็พนักงานนะเขาก็ถามว่าเนี่ยถ้าอยากไปสองที่เลยนะคะ ก็ประมาณ 10 ยูโร แต่ถ้าไปแค่ที่เดียวนะคะ ก็ราคาอยู่ที่ 7 ยูโรนะคะ เราก็เลยไปสองที่เลยดีกว่า เพราะว่าไหนๆก็มาแล้วอะไรเงี้ยนะคะ คนฟินมาเยอะมากๆเลยนะคะ มาเที่ยวนะคะ ลูกหลานอะไรเงี้ยนะคะ เรานะคะก็พากันมาเดินดูด้านในนะคะ เป็นห้องนะคะ ห้องของนักโทษอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะมีห้องน้ำมีอะไรเงี้ย แล้วก็เดินดูทั่วๆนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่อาบน้ำนะคะ แล้วก็จะมีซาวน่าอยู่ด้วยนะคะ สามีนะคะเข้าไปหาข้อมูลนะคะ เขาน่าจะปิดได้ประมาณ 10 กว่าปีที่แล้วนะคะ ก็น่าจะเป็นตึกที่มันเก่าแล้วมันทรุดแล้วนะคะ เขาก็เลยปิดนะคะ แต่ตอนนี้นะคะก็เปิดให้พวกนักท่องเที่ยวนะคะ มาชมนะคะ อันนี้ห้องนักโทษนะคะ ก็จะมีหลายแบบนะคะ อันนี้ก็จะมีตู้ด้วยนะคะ นั่นน่ะตู้เก็บของนะคะ จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ ห้องน้ำก็จะเป็นแบบประมาณนี้เล็กๆนะคะ แล้วก็จะมีที่นอนให้อะไรเงี้ยนะคะ ตอนที่เราหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะคะ ใน TikTok นะคะ เราเข้าไปดูเนาะ เราเจอแค่ตรงที่มีชายหาดนะคะ เราไม่รู้นะคะว่าจะเป็นคุกเก่า สามีนะคะ ก็เลยไปดูข้อมูลว่าเนี่ยตรงนี้มันมีคุกเก่าด้วยนะคะ เราก็ไม่คิดว่าจะได้มาดูนะคะ เราคิดว่าจะไปแค่ชายหาดนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องนี้นะคะ เป็นห้อง 18 บวกนะคะ ก็พากันนั่งดูนะคะ ตอนแรกเราตกใจมากเลยนะคะ นึกว่ามีคนจริงๆ แต่ที่จริงอ่ะมันเป็นแบบเขาทำแบบหุ่นเอาไว้นั่งดูทีวีอะไรเงี้ยนะคะ คนฟินแลนด์มาเที่ยวเยอะมากเลยนะคะ ที่นี่นะคะ มาโอ้โห มีแต่รถฟินแลนด์ ฟินแลนด์ ฟินแลนด์เลยนะคะ <laughs> พวกเราก็มาด้วยนะคะ เดินไประแวงไปนะคะ กลัวผีนะ ไม่ใช่อะไรนะ เพราะว่าข้างในมันมืดมากเลยนะคะ โอ้โห แบบมืดมากเลย เดินไปก็ระแวงนะคะ กลัวผีเดินตามอะไร เราใช้อีกโทรศัพท์หนึ่งนะคะ ถ่ายวิดีโอนะคะ แล้วก็ส่งมาให้ iPhone นะคะ ภาพมันแตกนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยชัดยังไงไม่รู้นะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะ